แน่นอนว่าหนังสือเพลงนั้นอะอยู่ในชีวิตตั้งแต่แรกเลยค่ะเด็กไทยในยุคนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องผ่านการฝึกเล่นเปียโนเล่นกีตาร์แล้วก็ต้องมาเปิดหนังสือคอร์ดเพลงสากล ซึ่งรวมเพลงสากลไว้เยอะมากๆค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นก็ว่าได้ ส่วนตรงนี้ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ตรงที่ว่าเพลงยุค 60 70s จะถูกนำมา arrange เป็นแบบออเคสตราแล้วเรมก็จะได้ร้องร่วมกับวงออเคสตราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรมอยากทำมานานมาก แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตนี้นะคะ แล้วก็เรมเชื่อว่ามันจะต้องออกมาน่าประทับใจมากแน่นอนเลยค่ะ ก็อยากชวนแฟน ๆ นะคะ จริง ๆ ดูได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่น้องๆ เพื่อน ๆ และพี่ ๆ นะคะเนมเชื่อว่าเพลงยุค 60s และ 70s เนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันมาก ๆ ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ มันคลาสสิก มันคือ timeless มาก ๆ นะคะ อยากให้มาดูคอนเสิร์ตเพลินเพลงกับเล็กวงศ์สว่างครั้งที่ 3 มากันเยอะ ๆ นะคะ แล้วก็ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
Sweetly I song.